สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงระดับของฝีมือครับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนเราก็จะเอาบันทึกเกมเนี่ยมาวิเคราะห์กันในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคุณผู้ชมสำหรับบันทึกเกมที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมดูกันในสัปดาห์นี้ครับก็เป็นบันทึกเกมของอาจารย์ไพโรจน์สวนปั้นนีครับปะทะกับอาจารย์พิเชษครับในแมตช์การแข่งขันสัตหีบครับครั้งที่หนึ่งครับคุณผู้ชมซึ่งแมตช์นี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปทำการไลฟ์สดตรงนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมันกันแค่ไหนไปเลยบันทึกเกมนี้ครับทางด้านหมากฝ่ายขาวเนี่ยเป็นในส่วนของอาจารย์ไพโรจน์ครับส่วนหมากฝ่ายแดงครับเป็นอาจารย์พิเชษครับในตาเดินแรกเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์ครับเสยเม็ดขึ้นมาครับและทางด้านอาจารย์พิเชษครับเดินโคนขึ้นมาครับเพื่อที่จะมาดูว่าหมากฝ่ายขาวอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยจะออกหมากแบบไหนครับอาจารย์ไพโรจน์เปิดเบี้ยขึ้นมาครับจอจานสามใบจอจานสี่ส่วนทางด้านอาจารย์พิเชษเดินโคนขึ้นมาจุดประสงค์ชัดเจนครับต้องการที่จะมาเป็นหมากซ่อนรูปซ่อนรูปแบบการเล่นครับให้อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเป๋ไปเองครับคือประเด็นง่ายๆคือหมากแดงต้องการที่จะดูครับว่าอาจารย์ไพโรจน์จะเดินเป็นหมากอะไรม้าเทียมหรือม้าขวาครับในทางด้านอาจารย์พิเชษครับนี่ครับนี่คือการเปิดหมากซ่อนรูปครับโคนโคนเม็ดเม็ดโคนโคนอะไรก็อยู่แถวๆนี้ครับอาจารย์ไพโรจน์ครับยังไม่บ่งบอกตัวเองครับซ่อนมาซ่อนกลับเอาสิครับจังหวะนี้เดินโคนขึ้นมาเป็นโคนผูกไว้ก่อนครับทางด้านอาจารย์พิเชษครับเห็นแบบนี้ฮะใช้ม้าขึ้นมาทันทีอาจารย์ไพโรจน์ก็ยังนี่ฮะยังคงเล่นอยู่ครับเดินโคนขึ้นมาครับซ่อนตัวเองนะซ่อนเอาไว้เลยครับไม่บอกครับว่าจะเป็นหมากอะไรเอาไปคิดเอาเองครับฝ่ายแดงอาจารย์พิเชษครับโอ้โหคิดไม่ได้แล้วเพราะเดินมาหลายตัวแล้วครับเปิดเบี้ยขึ้นมาจากตำแหน่งฉอชิงหกมาฉอชิงห้าครับโอ้โหเบี้ยมาแบบนี้โอ้นี่มีอยู่สองช้อยครับไม่หมากม้าเทียมเม็ดซ้ายก็หมากม้าซ้ายครับทางด้านอาจารย์ไพโรจน์เห็นแบบนี้ครับเสยเบี้ยขึ้นมาทันทีฮะเป็นหมากม้าเทียมเพื่อต่อกรกับนี่ครับหมากเม็ดซ้ายของหมากฝ่ายแดงอาจารย์พิเชษครับรูปนี้นะครับอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเขาเชี่ยวชาญอยู่ทางด้านของหมากสองรูปแบบเท่าที่ผมศึกษามานะก็จะเห็นหลายๆการเล่นของแกเนี่ยก็จะเป็นหมากม้าเทียมแล้วก็หมากม้าโยงขวาครับถ้าขึ้นม้าโยงขวาเนี่ยอาจจะเจอเอาเปรียบหน้าเบี้ยได้ครับเพราะว่าเจอกับเม็ดซ้ายเนี่ยค่อนข้างชนยากครับอาจารย์ไพโรจน์นะดิฟหมากหนีเลยครับเปิดเป็นหมากม้าเทียมทันทีครับเมื่อเห็นเป็นหมากเม็ดซ้ายเนี่ยก็ค่อยๆทลายเอาโคนขึ้นมาครับหมากม้าเทียมของฝ่ายแดงก็พยายามขึ้นม้าเทียมเต็มที่ครับพยายามเปิดรูปแบบการเล่นครับเปิดเบี้ยขึ้นมาเตรียมเอาโคนขึ้นมาเอาขุนขึ้นมาแล้วบุกโจมตี ไม่รู้ว่าใครเดินก่อนเดินหลังครับเหมือนหมากฝ่ายขาวจะช้าอยู่คลิกนึงยังไงไม่รู้ครับคุณผู้ชม แต่ต้องไปดูครับว่าจะพลิกแพลงสถานการณ์ยังไงครับหมากฝ่ายแดงครับเมื่อทำท่าตีด้านซ้ายของตัวเองเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมาตีด้านขวาบ้างครับทิมเบี้ยเข้ามาแยบๆครับอาจารย์ไพโรจน์ไม่สนใจครับเดินขุนขึ้นมา safe safe ครับแต่ในจังหวะนี้ครับหลายท่านเนี่ยครับถ้าดูหมากเด็ดแต้มเซียนบ่อยๆก็จะเห็นนะครับการทิมเบี้ยแยบๆเงี้ยก็จะเสยตามมาต่อเสยตัวนี้อะไรอย่างงี้ฮะแต่หมากไฟแดงไม่ใช่อย่างนั้นครับเดินโคนขึ้นมาโป๊กขึ้นมาครับ ในจังหวะนี้ครับอาจารย์ไพโรจน์เล็งเห็นแล้วครับ นี่ฮะนี่คือประสบการณ์การเล่นของเซียนฮะ เอาเรือมากดลองไว้ก่อนครับนี่มันเรือ sniper ครับเพราะว่าเล็งครับถ้าขุนขึ้นมาอาจจะมี something อะไรบางอย่างครับอาจารย์ไพโรจน์ไม่ได้กล่าวไว้ครับหมากไฟแดงเห็นแบบนี้ครับขึ้นขุนก็ตายแล้วครับโอ้โหนึกว่าจะมีแผนอะไรหรือเปล่าไม่รู้ขอ safe safe ไปก่อนทิมเบี้ยขึ้นมาครับอาจารย์ไพโรจน์เห็นแบบนี้ฮะโอ้โหเรือมันเหงาครับ ลำเดียวไม่พอโยกมาอีกไปอีกสักลำหนึ่งครับดูครับว่าหมากฝ่ายแดงจะเอายังไงหมากฝ่ายแดงยังไงยังไงไม่รู้กดมาขนาดนี้เอาขุนขึ้นมาก็ได้ฮะอาจารย์ไพโรจน์จะตียังไงฮะตีเบี้ยริมขึ้นไปครับและทางด้านของหมากฝ่ายแดงฮะ ใช้เรือมากดบ้างครับแต่ไม่ใช่กดขุนนะครับกดโคนครับเพราะเล็งเห็นนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอาการโคนขาดหรืออะไรบางอย่างเนี่ยขุนขาดต้องไปผูกเบี้ยโคนตัวนี้จะหลุดครับแต่นั่นเป็นการมองที่ค่อนข้างจะลึกเกินไปหรือเปล่าครับอาจารย์ไพโรจน์ครับตีเบี้ยขึ้นมาบุกครับหมากฝ่ายแดงฮะ ยืนเฉยๆก็น่าจะโดนเอาเปรียบหน้าเบี้ยครับเลยตัดสินใจเด็ดขาดครับกินตัดเอาไปก่อนครับหมากขาวว่ายังไงฮะหมากขาวใช้เบี้ยกินครับ คือเกมเนี่ยตอนผมไลฟ์เนี่ยมันก็มันมากเลยแต่ว่าอาจจะมีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยครับที่อาจจะไม่ได้เอาเกมนั้นลงแบบครบชุดนะผมก็เลยเอามาทำเป็นหมากเด็ดแต้มเซียนแล้วก็จะได้วิเคราะห์ไปด้วยมันมีหลายแต้มนะที่ผมจะเอามาวิเคราะห์ท้ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะหมากไฟแดงครับเห็นแบบนี้ครับหน้าขุนเริ่มโล่งๆแล้วมีเม็ดอยู่ตัวเดียวเพื่อป้องกันหน้าขุนขยับหนีดีกว่าครับหมากฝ่ายขาวอาจารย์ไพโรจน์นะ ขยายม้าไปเล่นครับคีย์ของอาจารย์ไพโรจน์คือเบี้ยตัวนี้ครับเบี้ยตัวนี้มันขวางตามันขวางหูขวางตาม้าอยู่ครับถ้าเบี้ยตัวนี้มันหายไปได้นะจะเอาม้าเข้าไปลุกไปตีนะราวๆนี้เทคนิคคล้ายๆกับม้าโยงซ้ายครับ หมากฝ่ายแดงเห็นแบบนี้ครับใช้เบี้ยทิ่มขึ้นมาเลยครับนี่มันเบี้ยสุนทราภรณ์ของเราชัดๆเนี่ยทิ่มเบี้ยให้กินฟรีครับหมากฝ่ายขาวครับอาจารย์ไพโรจน์แก้ safe safe ครับนี่คือการแก้ของปี สองพันยี่สิบ ครับใช้ตัวในกินออกนอกครับถ้าเขาใช้ตัวนอกกินเข้าในก็ทิ่มขึ้นไปแบบงงๆครับนี่ฮะ เป็นการ safe หน้าขุนแต่จะ safe ได้สักแค่ไหนครับอาจารย์ไพโรจน์ครับต้องเหนียวไว้ฮะโดนกินเข้ามาอีกแล้วครับ ไม่รู้หมากฝ่ายแดงอาจารย์พิเชษไปหิวมาจากไหนครับโอ้โหทิมเบี้ยเข้ามาแต้มนี้เป็นแต้มที่ดีแต้มนี้เป็นแต้มที่สวยครับถ้าเอาเม็ดมาต่อแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรครับคุณผู้ชมแต่แต้มนี้ครับทิมเบี้ยมาไล่เม็ดก่อนเม็ดยังไงต้องถอยกลับครับแล้วจะไปเดินเม็ดมา ซ้ำหรือว่าจะทิมเบี้ยบล็อกก่อนก็ได้ครับซึ่งในจังหวะนี้มันมีสองอย่างที่ ผมใช้คำว่ามันน่าเดินมากนะก็คือ ทิมเบี้ยเข้ามาบล็อกครับคุณผู้ชมบล็อกไปก่อนอาจจะโดนม้าตีลุกป้งปังป้งปังแต่มันก็ปลอดภัยอยู่พอสมควรนะครับหรือไม่ก็แทงเข้ามาตรงนี้เลยครับซึ่งในเกมจริงครับแทงเข้ามาเลยครับไม่รออะไรทั้งนั้นครับจริงๆโคนตัวนี้เนี่ยเสริมขึ้นมายังทันนะครับแต่ว่าอาจารย์พิเชษเนี่ยต้องการที่จะลุยแล้วฮะ อาจารย์ไพโรจน์นะครับลุยมาลุยตอบครับให้โคนกินกลับครับ แต้มนี้มาอีกแล้วครับมีสองรูปแบบครับที่น่าสนใจฮะ เอ ไอ ก็แนะนำครับทิมเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปถ้าเกิดทิมลงมาก็ดั้มโคนขึ้นไปอันนี้ก็เป็นแต้มง่ายๆครับไม่มีศอกไม่มีเสิร์กเลยเลยครับแต่อาจารย์ไพโรจน์ครับใช้เม็ดขึ้นมาฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นแต้มที่มีศอกนิดนึงครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าทิมเบี้ยเข้ามาจริงครับโดนกินตัดหมดม้าหลุดครับนี่ก็เผื่อจะมีอะไรแบบนี้แต่ผมใช้คำว่านิดนึงเนี่ยคือหมากนักหมากรุกระดับนี้เขาเห็นกันอยู่แล้วครับหมากไฟแดงเห็นม้าเตรียมจะหลุดนะเดินโคนขึ้นมาครับและอาจารย์ไพโรจน์ครับ เดินมาตามสเต็ปเลยฮะ ใช้โคนของเขาเนี่ยครับขึ้นมาที่ตำแหน่งชอชิงสามนะครับคือโคนสองตำแหน่งเนี่ยมันก็มีอยู่สองตำแหน่งนะว่าจะขึ้นจอจานสามหรือชอชิงสามนะครับถ้า เกิดขึ้นชอชิงสามเนี่ยต้องการที่จะไปลุยม้าแต่ถ้าขึ้นจอจานสามเนี่ยต้องการที่จะมากันโคนเพราะในอนาคตอาจจะมีโคนสไลด์เข้ามาบุกแบบนี้ได้นะ ตอนนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวก็ต้องบุกไปแล้วก็ทางตั้งรับไปครับแต่หมากฝ่ายแดงครับโถมมาเต็มที่จังหวะนี้ หมากฝ่ายขาวนี่จะติดมุมอยู่แล้วครับ อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจเด็ดขาดครับแต้มนี้ทิมเบี้ยริมขึ้นไปและหมากฝ่ายแดงอาจารย์พิเชษครับใช้โคนของเขาไหลขึ้นมาครับคุณผู้ชมขอมาต่อแลกกันดูหน่อยครับถ้ากินไปเนี่ยจะโดนม้าลุกตีโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะนะคุณผู้ชมทำให้อาจารย์ไพโรจน์ครับ ใช้โคนของเขาเนี่ยขึ้นมาผูกไว้ก่อนป้องกันไว้ครับเสียอะไรก็เสียไปครับต้องโดนโคนเข้าไปลุกนะครับไปแลกกับม้านะครับก็ต้องยอมครับสละชีพไปหนึ่งตัวครับใช้ขุนของเขากินตอบกลับครับและอาจารย์พิเชษใช้ม้าจับเบี้ยเอาไว้ต้องการที่จะกินเบี้ยฟรีแต่คุณหยุดตรงนี้ไปก่อนนะครับแต้มต่อไปนี้ครับถ้าเป็นคุณผู้ชมจะเดินอะไรครับอาจารย์ไพโรจน์นะครับใช้เบี้ยของเขากินหงายครับนี่ผมใช้คำว่ามันคือแต้มชุลมุนนะชุลมุนพลมุนพลเกมากครับคุณผู้ชมฮะใช้เบี้ยหงายกินตัดเข้าไปก่อนนะครับหลอกครับให้โดนม้ากินลุกไปเลยฮะ คือเกมนี้เนี่ยอารมณ์ของบริบทของเกมนะคือไม่เขาก็เราต้องตายนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยฮะหมากฝ่ายแดงพยายามโถมเข้ามาลุยเต็มที่ครับคุณอาจจะเห็นก็จริงครับว่าตรงนี้จะโดนลูกกินโคนแต่ เขาจะโถมเบี้ยตีเข้ามาหน้าขุนนะถึงแม้ว่าจะได้เปรียบสักหมากก็จริงแต่อาจจะโดนชนะน็อกได้นะครับ ถอยม้าครับโดยอาจารย์พิเชษครับอาจารย์ไพโรจน์ครับใช้ม้าของเขานะรุกเข้าไปครับหมากฝ่ายแดงอาจารย์พิเชษครับจะทำยังไงจะกินเบี้ยไหมหรือว่าจะถอยขุนครับอาจารย์พิเชษตัดสินใจอยู่นานครับและใช้จังหวะนี้ในการถอยขุนเนี่ยผมเองก็ลุ้นอยู่นะตอนที่ผมนั่งไลฟ์สดตอนนั้นนะหลายคนก็น่าจะเห็นครับสำหรับแต้มนี้คือ ถ้าเอาขุนกินเบี้ยนะก็จะเกิดอีกปรากฏการณ์หนึ่งแต่ถ้าถอยขุนลงไปแต้มนี้ถือว่าเป็นรองจากตรงนี้ครับใช้ม้าของเขานะกินโคนเข้าไปสำหรับหมากฝ่ายขาวอาจารย์ไพโรจน์ครับและอาจารย์พิเชษครับหงายเบี้ยลงมาลุกทันทีครับขุนขึ้นไปตรงๆครับและเจอม้าซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ และทางด้านอาจารย์ไพโรจน์ครับเปิดเม็ดมาสวยๆครับเรือฝ่ายแดงครับอาจารย์พิเชษใช้เรือตัดม้าเข้าไปและอาจารย์ไพโรจน์ครับใช้เม็ดเนี้ยกินเรือครับ หมากแดงใช้ขุนผูกครับและ หมากขาวใช้โคนขึ้นไปครับเจอม้ารุกเข้าไปอีกหนึ่งทีครับขุนต้องถอยหนีแต่เลือกตาถอยให้ดีเลือกถอยลงมาที่ตำแหน่งงองูสองครับสำหรับอาจารย์ไพโรจน์ครับ เจอเม็ดต่อเข้าไปอีกฮะ ถอยโคนครับคุณผู้ชมในส่วนของหมากขาวครับ แล้วก็หมากแดงใช้เรือมาจับเม็ดนะครับคุณผู้ชมครับแต้มนี้มีช็อตเด็ดให้คุณผู้ชมเห็นนะ อาจารย์ไพโรจน์ครับใช้โคนกินแลกเข้าไปเลยครับ ยอมเสียโคนแลกเม็ดเข้าไปก่อนครับแต่คุณผู้ชมดูแต้มตีต่อไปนี้ดีฮะใช้เรือรุกครับถ้าถอยขุนไม่ดีนะเจอกินม้าขืนนะครับ เพราะงั้นนะครับใช้ขุนกินเบี้ยหงายครับ นี่ครับ ใช้เรือกดม้าอีกทีหนึ่งครับม้าจะตายฮะ ใช้เรือมาผูกม้าแต่เจอเม็ด ร้อยเข้าไปครับโอ้โหเกมนี้ ใช้เบี้ยหงายไล่เรือครับแต่นั่นมันไม่ทันแล้วครับ โอ้โห ชนะแบบ ขาดนะครับเกมนี้ฮะ โอ้แล้วนี่คือตำแหน่งสุดท้ายครับใช้เรือมา ลุกกินเบี้ยหงายอ่ะโอ้นะครับและยอมแพ้ไปในตาเดินที่สี่สิบห้าครับในส่วนของหมากแดงอาจารย์พิเชษนะครับซึ่งก็มีอีกท่อนแยกนะที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครับสำหรับในช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงของการถอดหมากกันในโซนกลางกระดานนะที่ผมคิดว่าตรงนี้แหละมันเป็นช็อตเด็ดช็อตฮุกที่ทำให้เกิดผลแพ้ชนะนะครับอะไรเลยครับแต้มไหนที่ผมทำให้ผมคิดแบบนั้นก็คือแต้มเนี้ยถามว่าเอ้ยหมาก ดำอาจารย์พิเชษเขายอมที่จะ สละโคนแบบนี้มันผิดหรือเปล่าคือในสไตล์การเล่นของอาจารย์พิเชษผมดูว่าเอ้ยอาจารย์พิเชษเนี่ยค่อนข้างที่จะได้โอกาสเข้าเข้าตีก็คือเข้าตีเลยแล้วการปล่อยโคนหลุดตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าถ้าปล่อยโคนหลุดจริงๆเนี่ยแต่ในแต้มจริงเนี่ยอาจารย์พิเชษเนี่ยเลือกที่จะถอยขุนเนี่ย ใช้คำว่าห้าวไปหน่อยครับเนี่ยฮะถอยไปไปแต้มนี้ฮะถอยเสร็จโป๊ะไปใช่ไหม คือถอยเสร็จโป๊ะไปในเกมจริงเนี่ยหงายลุกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอาจจะมีแต้มนี้ก็ได้โป๊ะเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็บุกได้นะซึ่งหมากขาวเนี่ยอันนี้เขากินได้เลยพอกินเสร็จไอ้ตรงนี้เปิด ม้าจับโคน ม้าหลุดอยู่อะไรเงี้ยมันมัน มันไม่ได้คุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่า นี่ครับใช้เม็ดเขี่ยเข้าไปเนี่ยเปิดหน้าขุนพอดีแต่อีกหนึ่งแต้มเนี่ยที่ ที่น่าน่าเสียดายนะผมว่าใช้คำว่าไม่พลาดไปก็คือว่าถ้าเอาขุนกินเบี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเกในตอนที่ไลฟ์สดก็มองไม่ออกนะว่าถ้าขุนกินเบี้ยจะโดนอะไรหรือเปล่าเป็นแผนอาจารย์ไพโรจน์หรือเปล่า แต่พอมานั่งดูแล้วเฮ้ยมันก็น่าจะกินได้นะโดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วคุณผู้ชมคิดว่ากินได้ไหมเพราะผมลองถอดมาดูเนี่ยเนี่ยถ้าอาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้ากินโคนนะครับตรงนี้เปิด ม้าขึ้นไปตรงเนี้ย เอ้ยไม่ได้ดิต้องต้องเขี่ยเบี้ยก่อนต้องเขี่ยเบี้ยก่อนเนาะถ้าเขี่ยเบี้ยเสร็จใช่ไหมโป๊ะกินเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บอ่า ตรงนี้เดินอะไรตรงนี้อาจจะ เดินโคนไหม คือ เดินได้หลายอย่างไงขุนมันไม่ได้อยู่ตากดแล้วไงฮะตรงนี้มันย้ายย้ายค่ายนะโปรย้ายค่าย เปลี่ยนขุนไม่ได้อยู่ตากดคือจะเดินโคนขึ้นมาผูกก็ได้อะ safe safe แต่แต้มแต้มนี้ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะ question mark ไว้ว่าเดินได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเป็นผมก็อาจจะ เดินโคนมา safe safe แต่เกมก็ flow ต่อไปแลกกันตีผมใช้คำว่าแลกกันตีดำก็ตีขาวก็ตีก็ไม่รู้ว่าใครหมู่ใครจ่านะแต่เท่าที่ดูคะแนน เอ ไอ คร่าวๆเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อยู่แสดงว่ามันก็น่าจะเล่นกันได้นะใช้คำว่าน่าจะเล่นกันได้นะ แต่พอไปไปกินเสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ย ปุ๊บถอยเนี่ยเป็นเป็นตากดพอดีอ่ะคุณบอกอ่ะไปถอยตาเนี่ยถอยถอยตรงๆละอ่ะถอยตรงๆใช่ไหมถอยตรงๆโดนม้าจังลุกก่อน ทำอะไรไม่รู้สีขาวม้าจังลุกก่อน ขยับลงมาใช่ไหมครับขยับลงมาก็ถอยม้าลุกฮะสกรูกลับมากินครับ นี่คือบุฟเฟ่ชัดๆนะ เนี่ยถ้าขยับขุนไปที่เดิมนะอาจจะโดน เบี้ยไล่ ไล่เม็ดไปก่อนอ่า ถอยเม็ดผิดชีวิตเปลี่ยนอีกอะโอ้โห ไม่กินโคนด้วยนะอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ไม่กินโคนนะหรืออาจจะกินโคนก็ได้อะ คือแต้มไหนก็เดินได้งั้นอะหรือถ้ากินตรงนี้ก็สกรูกลับไปกินโคนหน้าหมากบางกว่าเดิมอีก เพราะงั้นเนี่ยเลยอาจจะเป็นเหตุผลครับที่อาจารย์พิเชษถอยลงไปในแต้มกดอย่างเงี้ยก็ก็กินนะ แต่คือค่อนข้างน่าเสียดายนะ ไปหงายลูกแต้มเนี้ยที่ที่หงายลูกผมว่าคงกะเห็นแล้วแหละเพราะว่าทิ่มคู่ไปมันทิ่มไม่ได้ไงเพราะงั้นเนี่ยแต้มที่เกิดผลแพ้ชนะจริงๆคือขุนกับเม็ดตรงนี้นะครับผมใช้คำว่างี้เลยฮะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะแล้วไปเจอกันในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็ขอชิ่งไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน สำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของปีใหม่นะฮะ ใครที่ขับรถขับราไปนู่นไปนี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เมาไม่ขับ อย่าลืมพกแมสพกอะไรไปด้วยนะ ช่วงนี้ก็มีการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับคุณผู้ชม ผมอวยพรให้ข้ามปีไปเลยกันนะ อวยพรล่วงหน้านะ ก็ถ้าคุณผู้ชมคิดสิ่งใดสิ่งดีๆอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ร่ำรวยเงินทอง เอ่อ เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ใครที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ โอเคครับ ผมไม่รบกวนเวลาคุณผู้ชมไปมากกว่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ